ผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตอาการของผมนะครับผมเนื่องจากผมเนี่ยเกิดอาการ บาดเจ็บ ที่มือที่นิ้วเลือดผมออกเยอะมากนะผมไหลออกมาเยอะมากแล้วแบบพุ่งกระจายเต็มตรงที่แบบทำกับข้าวเลยครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกแล้วว่ามันไม่ได้เป็นการมีดบาดแบบธรรมดาแล้วแบบค่อนข้างที่จะลึกและหนักแล้วเพราะเลือดออกค่อนข้างเยอะมากและมันไม่หยุดด้วยนะครับผมปล่อยไว้เนี่ยเลือดออกมาเยอะขนาดนั้นนะผมผมมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้เลยเนื่องจากสูญเสียเลือดเยอะนะครับผม เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง toom style นะครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตอาการของผมนะครับผมเนื่องจากผมเนี่ยเกิดอาการ บาดเจ็บ ที่มือที่นิ้วโอเคมาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวผมจะไล่ไทม์ไลน์นะผมผมก็นอนพักผ่อนวันนั้นดูทีวีไปเรื่อยๆนะครับผมดูหนังฟังเพลงไปเรื่อยๆจนตกเย็นนะครับผมผมหิวและทำกับข้าวซึ่งมันเป็นกิจวัตรที่ปกติมากคือผมทำกับข้าวมาปกติตลอดหลายปีแล้วนะครับผมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นแต่วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ผมพลาดและก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับผมก็คือผมตั้งใจจะทำเมนูสปาเกตตี้นะครับผมทีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องใช้ในเมนูด้วยเนี่ยก็คือจะเป็นหัวหอมซึ่งปกติผมก็หั่นหอมอยู่ตลอดอะแต่วันนั้นเนี่ยผมหั่นพลาดผมจะหั่นหอมเป็นเต๋าเนี่ยผมจะต้องหั่นแบ่งครึ่งจากหัวไปด้านท้ายนะครับผมทีนี้มันจะสไลด์หอมได้ค่อนข้างง่ายมันจะไม่แข็งแต่วันนั้นเนี่ยผมหั่นผิดผมไปหั่นผ่ากลางเลยซึ่งแยกหัวท้ายออกจากกันทีนี้เนี่ยพอผมมาสไลด์นะครับผมเนี่ยจับหอมแบบนี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็เอามีดเนี่ยสไลด์ไปในแนวนี้แบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเพื่อนอาจจะเห็นในคลิปที่ผมทำสปาเกตตี้นะผมหั่นอย่างนั้นเลยนะครับผมแต่วันนั้นเนี่ยพอผมผ่าครึ่งผิดนะครับผมมันทำให้เวลาผมสไลด์เนี่ยมันแข็งมากมันสไลด์แทบไม่ไปเลยแล้วมันแข็งทีนี้ผมก็ยิ่งออกแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนมันฉลับอะครับมันฉลับแบบโดนนิ้วโป้งผมเนี่ยเต็มๆเลยผ่าแบบลึกมากๆพอสมควรเลยครับผมตอนนั้นก็คือเลือดผมออกเยอะมากนะผมไหลออกมาเยอะมากแล้วแบบพุ่งกระจายเต็มตรงที่แบบทำกับข้าวเลยครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกแล้วว่ามันไม่ได้เป็นการมีดบาดแบบธรรมดาแล้วแบบค่อนข้างที่จะลึกและหนักแล้วเพราะเลือดออกค่อนข้างเยอะมากและมันไม่หยุดด้วยนะครับผมหลังจากนั้นผมพยายามตั้งสตินะครับผมแล้วก็รีบหาผ้าที่สะอาดมารัดตรงบริเวณแผลนะผมเพื่อไม่ให้เลือดมันไหลออกมาเยอะนั่นเองนะครับผมเพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ยเลือดออกมาเยอะขนาดนั้นนะผมผมมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้เลยเนื่องจากสูญเสียเลือดเยอะนะครับผมหลังจากนั้นผมก็โทรหาแฟนผมนะเพราะแฟนผมเขาไม่ได้อยู่ห้องนะเขากำลังขึ้นเวรอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชแหละคือผมไม่รู้ทำไงผมคิดออกคือคนแรกที่ผมจะโทรหาก็คือต้องเป็นแฟนผมอะผมโทรโทรโทรแต่เขาก็ไม่รับนะเพราะว่าเขาเข้าเวรอยู่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็นึกได้ว่าเออมีเพื่อนของแฟนผมเนี่ยที่อยู่ที่คอนโดนี้ผมก็เลยโทรไปหาเพื่อนของแฟนที่อยู่ที่คอนโดเพื่อขอความช่วยเหลือให้เขาเนี่ยพาผมไปโรงพยาบาลนะครับผมเออหลังจากนั้นเขาก็ติดต่อพวกเพื่อนๆเขาที่มีรถอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็นั่งรถไปที่โรงพยาบาลจังหวะนั้นก็คือเราควรจะไปที่แบบให้มันเร็วที่สุดนะครับผมน้องๆเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเอองั้นก็ไปที่โรงพยาบาลปิยะมหาการุณเขาก็พาผมไปที่ตรงที่เตียงอะไรเรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็พยายามที่จะดูแผลนะว่าแผลแบบมีลักษณะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกโอ้ค่อนข้างที่จะลึก มากๆนะครับผมทีนี้เนี่ยในขณะที่ผมเนี่ยตั้งแต่นั่งรถแล้วแล้วก็จนไปถึงเนี่ยผมรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือนิ้วผมมันรู้สึกชาไปแล้วคือณตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันชาเนื่องจากอะไรผมก็นอนรอไปนะครับผมนอนรอเขามาทำแผลอะไรเงี้ยคุณหมออะไรเขาก็ไปปรึกษาปรึกษากันแล้วเขาก็มาเช็คที่นิ้วผมนะแบบมาลองมาจิ้มโน่นนี่นั่นดูนะผมว่าเป็นยังไงสรุปคือแบบนิ้วผมเนี่ยมันเกิดการชาฝั่งหนึ่งนะผมซึ่งชาเนี่ยมันชาฝั่งที่โดนมีดบาดนั่นเองคุณหมอเขาเนี่ยสันนิษฐานว่าเส้นประสาทขาดนะครับผมพอเส้นประสาทเราขาดเนี่ยการรับรู้ความรู้สึกบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่รู้สึกนะครับผมมันจะรู้สึกเป็นชาชาแต่ทีนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยไม่มีหมอที่เชี่ยวชาญด้านมือนะครับผมก็คือเป็น hand clinic อ่ะไม่มีคุณหมอก็เลยเย็บปิดปากแผลไว้ให้ก่อนนะครับผมและวันถัดไปเนี่ยจะนัดไปเจอกับหมอที่เชี่ยวชาญด้านมืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็โอเควันแรกผ่านไปนะครับผมทีนี้ไปวันที่สองนะผมก็ไปตามนัดเจอหมอผู้เชี่ยวชาญด้านมือนะครับผมทีนี้ครับเราก็ไปคุยกันหมอเขาก็ทดสอบเหมือนเดิมทดสอบจิ้มจิ้มจิ้มแบบเนี้ยแล้วก็ลองดูแผลของเมื่อวานนะครับผมระยะความลึกความยาวอะไรแบบเนี้ยนะผมคุณหมอก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าเส้นประสาทเนี่ยขาดแล้วแน่ๆนะครับผมสิ่งที่จะแก้ไขนั่นก็คือจะต้องทำการผ่าตัดเอาเส้นประสาทมาต่อกันนะครับผมเพื่อให้มันกลับมามีความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณหมอก็แจ้งว่าคือต่อเราเย็บติดกันแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆนะครับผมกว่าเส้นประสาทตัวนี้มันจะทำงานได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับคือผมก็โอเคนะครับผมดีกว่ามันชาไปตลอดชีวิตนะครับผมทีนี้เนี่ยเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดหรือว่าเย็บเส้นประสาทเนี่ย มันสูงมากๆนะผมในโรงพยาบาลเอกชนที่คุณหมอเขาแจ้งผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถามว่าผมมีเงินจ่ายไหมผมมีเงินจ่ายนะผมแต่ผมรู้สึกว่าเชี่ยมันเยอะมากเว้ยซึ่งผมน่าจะมีวิธีที่ลดค่ารักษาตรงนี้เนี่ยได้ลงมาอย่างแน่ๆนะผมณตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมผิดพลาดกับตัวเองเลยนะผิดพลาดการใช้ชีวิตนั่นคือผมไม่มีประกันครับผมไม่เคยทำประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุอะไรไว้เลยนะอย่างแรกที่ผมรู้สึกเสียใจกับตัวเองนะว่าทำไมมึงไม่ทำประกันเอาไว้นะเราประมาทกับชีวิตตัวเองเกินไปหรือเปล่านะครับผมทีนี้เนี่ยคุณหมอเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเนี่ยว่าจะผ่าตัดที่โรงพยาบาลนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณหมอเขาจะออกใบประวัติการรักษาให้เพื่อที่จะเอาใบนี้เนี่ยไปให้โรงพยาบาลอื่นๆที่เราจะไปรักษาต่อไปทีนี้ผมก็นึกขึ้นได้นะว่าสิทธิ์บัตรทองของผมเนี่ยมันอยู่ที่นครปฐมทีนี้ผมก็เลยจะไปที่โรงพยาบาลนครปฐมเพื่อที่จะขอใบส่งตัวคือใจผมเนี่ยอยากที่จะรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชมากกว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้มันง่ายต่อการเดินทางง่ายต่อการไปพบหมออะไรแบบนี้นะผมก็เลยวางแผนว่าเอออยากที่จะได้ใบส่งตัวเพื่อที่มาที่ศิริราชนะผมจะได้ลดค่าใช้จ่ายลงหรือจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเย็บรักษาเลยนะครับผมเนื่องจากเรามีสิทธิ์ของบัตรทองนั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยผมก็ไปนครปฐมไปคุยไปอะไรพยาบาลเขาบอกมาอย่างแรกเลยว่าที่นี่เนี่ยจะไม่ทำส่งตัวให้เพราะว่าที่โรงพยาบาลที่นครปฐมเนี่ยมีคุณหมอที่ชำนาญด้านมือนะหรือเขาสามารถที่จะเย็บหรือรักษามือผมได้นั่นเองนะครับผมประเด็นที่สองนะครับผมเขาพูดมาว่าจะไม่เย็บเส้นประสาทให้ผมเพราะเขาบอกว่าเส้นประสาทเมื่อขาดแล้วจะสามารถงอกเองได้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยให้น้องซินเนี่ยถามเพื่อนเขาดูนะเพราะว่าแฟนของเพื่อนน้องซินเนี่ยเขามีเป็นหมอแล้วก็ให้ไปถามหมอที่เก่งๆในศิริราชที่พวกเขารู้จักกันนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเส้นประสาทที่ขาดออกจากกันเนี่ยควรจะเย็บต่อกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เย็บต่อกันนะครับผมปลายประสาทที่ขาดออกไปเนี่ยมันจะเกิดการเปื่อยนะครับผมและหดตัวลงทีนี้เนี่ยการที่เส้นประสาทด้านล่างเนี่ยมันจะไปเจอกับเส้นประสาทด้านบนเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากนะครับผมไม่รู้เมื่อไหร่มันจะหากันเจอหมายความว่าผมจะชาไปแบบนี้อีกนานมากๆด้วยและก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณหมอท่านแรกที่ปิยะเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่เย็บติดกันด้วยเนี่ยมันจะเกิดการที่ว่าเส้นประสาทเนี่ยมันจะโตออกไปใช่ไหมครับแต่มันไม่รู้ว่าจะจบกันเมื่อไหร่อย่างที่บอกเลยและจะเกิดอาการปวดมือได้ในอนาคตและสุดท้ายก็จะต้องผ่าตัดและมาเย็บหรืออะไรบางอย่างอยู่ดีนะครับผมพอมันถึงขั้นนี้เนี่ยผมก็รู้สึกแล้วถ้าไม่เย็บให้โอเคงั้นก็ผมก็จะไม่ทำที่โรงพยาบาลที่นครปฐมแล้วผมก็เลยขับรถกลับเลยและตั้งใจว่าถ้างั้นไม่ต้องใช้สิทธิ์อะไรก็ได้งั้นก็ยอมเสียเงินก็แล้วกันคิดว่าทำโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยยังไงก็ต้องถูกกว่าทำเอกชนอยู่แล้วนะครับผมก็เลยใจก็คือจะไปที่ศิริราชเลยโดยใช้ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินโดยตรงเลยนะครับผมทีนี้ก็ลองปรึกษาน้องๆว่าจะไปแผนกไหนดีของโรงพยาบาลนะครับผมก็น้องคนหนึ่งเขาบอกว่างั้นก็ไปที่แผนก โอ พี ดี ก็คือเป็นแผนกที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุเลยนะครับผมเพราะว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นผมเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานเท่าไหร่ครับสองวันเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็แผนกอุบัติเหตุเนี่ยเราสามารถที่เข้าไปได้ทุกเมื่อนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยยังไม่เกินหนึ่งเดือนนะที่น้องเขาบอกมาอย่างนี้นะครับผมผมก็เข้าไปนะครับผมไปกับแฟนผมทีนี้เราก็เข้าไปนะครับผมทำการตรวจอะไรต่างๆนะครับผมที่แผนกอุบัติเหตุนะครับผมณวันนั้นนะครับผมเหมือนเดิมเลยพอผมไปเนี่ยก็คือยังไม่มีหมอที่เชี่ยวชาญด้านมือนะครับผมแต่ว่ามีพี่หมอเนี่ยที่เขาก็ได้มาตรวจเบื้องต้นแล้วครับว่ามันชาโน่นนี่นั่นนะครับวันนั้นก็คือแค่ทำความสะอาดแผลอะไรแบบนี้นะผมดูเช็คเขียนประวัติเอาใบประวัติของผมเนี่ยมาเขียนเขียนเขียนเพื่อที่จะเอาข้อมูลเนี่ยไปส่งต่อให้กับหมอที่ชำนาญด้านมือหรือว่า hand clinic อีกทีหนึ่งนะครับผมทีนี้ผมก็ได้หมายนัดมาให้วันถัดไปเนี่ยมาเจอกับหมอมือนะครับผมนั่นคือเป็นวันที่สามนะครับผมพอมาถึงวันที่สามนะครับผมผมก็มาตามนัดมาพบกับหมอที่เกี่ยวกับมือนะครับผมคุณหมอเขาก็แนะนำบอกว่าถ้าเกิดเส้นประสาทเนี่ยที่ขาดไปแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้รีบต่อให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมคุณหมอว่าถ้าเป็นไปได้เลยเนี่ยให้ต่อตั้งแต่วันแรกที่เราขาดเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ยแค่วันสองวันเนี่ยไอ้พวกปลายประสาทที่มันขาดไปเนี่ยมันก็จะเปื่อยและหดตัวลงแล้วนะครับผมทำให้เราเนี่ยหาเส้นประสาทเนี่ยไม่เจอด้วยและอาจจะต่อติดยากและก็อัตราการหายขาดเนี่ยน้อยลงเข้าไปด้วยนะครับผมจริงๆคุณหมอบอกว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดจะเย็บต่อเนี่ยอาจจะไม่ได้หาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้นะเพราะว่ามันผ่านมาประมาณ สองถึงสาม วันแล้วโอเคผมก็เข้าใจนะครับผมคือมันมีหลายปัจจัยเกิดขึ้นมากที่ทำให้วันแรกเนี่ยไม่สามารถที่จะเย็บต่อกันได้เลยนะครับผมโอเคหลังจากนั้นก็พอคุยกับคุณหมอเสร็จทุกอย่างคุณหมอก็คือโอเคงั้นวันนี้ผ่าตัดเลยนะครับผมรวดเร็วมากๆโดยที่ผมเนี่ยไม่ทันคิดด้วยซ้ำว่าไอ้วันที่จะไปนัดเจอคุณหมอเนี่ยในวันที่สามเนี่ยจะได้ผ่าตัดเลยคือไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมอะไรไปทั้งสิ้นนะครับผมไปโรงพยาบาลด้วยมอไซค์ด้วยซ้ำขับไปเองคนเดียวนะครับโดยที่ไม่รู้ซ้ำว่าเด็กกูจะต้องผ่าตัดแล้วนะทีนี้ก็ ไปถึงขั้นตอนก่อนที่จะผ่าตัดนะครับผมเราก็ต้องแบบเซ็นยินยอมการผ่าตัดในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันก็จะมีบอกตรงนั้นนะว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะเราก็เซ็นไปยอมรับผมไม่ได้อ่านอะไรหรอกเออก็เซ็นนะก็กูจะต้องเย็บมันอะไรอย่างเงี้ยผมหลังจากนั้นก็คือไปตรวจโควิดก่อนนะครับผมการตรวจของผมก็คือจะตรวจด้วย เอ ที เค นะครับผมหรือว่า Rapid Antigen Test นะครับผมอ่าผลก็คือผมไม่เป็นโควิดนะครับผมเราก็เริ่มทำการผ่าตัดได้เลยนะครับผมอ่ะทีนี้ก็ไปเปลี่ยนผ้าถอดผ้าทั้งหมดถอดอุปกรณ์ต่างๆนะใส่แค่ชุดสำหรับการผ่าตัดเท่านั้นก็นอนบนเตียงแล้วเขาก็พาเข้าไปเลยนะเจาะสายน้ำเกลือวัดความดันวัดอัตราการเต้นของหัวใจอะไรต่างๆนะครับผมตามปกติต้องบอกเลยผมประทับใจของโรงพยาบาลศิริราชมากคือพยาบาลทุกคนหมอทุกคนคือให้บริการผมดีมากผมรู้สึกดีผมรู้สึกสบายใจมากๆคืออะทำอะไรก็ทำเลยและผมสบายใจในเรื่องความรู้ของคุณหมอด้วยเพราะทุกๆคนเป็นอาจารย์หมอด้วยครับผมที่มีความเก่งความสามารถมากๆละเอียดทุกอย่างนะครับผมซึ่งวิธีการผ่าตัดของผมก็คือจะเป็นการฉีดยาชานะผมไปที่นิ้วนะครับผมฉีดไปค่อนข้างเยอะเลยชาแทบทั้งมือนะผมจนไม่รู้สึกอะไรเลยนะหลังจากนั้นคุณหมอเขาก็ผ่าตัดและก็เย็บต่างๆให้เสร็จนะครับผมทีนี้เนี่ยผมก็รู้สึกดีอย่างด้วยนะศิริราชเนี่ยเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับผมและมีหมอเยอะด้วยและอีกอย่างนึงก็คือจะมีนักเรียนแพทย์หรือนักเรียนหมอเนี่ยเยอะด้วยเช่นกันซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่นักเรียนแพทย์เนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็คือคุณหมอที่เขารักษาผมเนี่ยเขาก็สอนนักเรียนแพทย์ของเขาเนี่ยไปด้วยนะครับผมว่าอ่ะเนี่ยนะมีดบาดตรงนี้นะมันจะเห็นไหมตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นประสาทนะตรงนี้เป็นเส้นเลือดนะเออวิธีการเย็บจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้นะผมมันคือมีการเรียนการสอนตรงนั้นไปด้วยเนี่ยคือผมรู้สึกดีมากเออผมเป็นคนที่เจ็บตัวแต่ผมรู้สึกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ให้บางอย่างกับคนอื่นด้วยนะครับผมผมรู้สึกโอเคมากๆนะผมก็นอนไปเรื่อยๆซึ่งฝั่งข้างผมเนี่ยก็จะมีพยาบาลมาคอยพูดคุยกับผมอยู่เรื่อยๆนะครับผมบางทีก็เลยคุยเรื่องส่วนตัวเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างคุยไปเรื่อยคือแบบทำให้เรารู้สึกสบายใจนั่นเองนะครับผมก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมก็เย็บเสร็จเรียบร้อยนะครับผมผมก็ออกมาเป็นสภาพนี้นะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยก็จะใส่เฝือกที่นิ้วด้วยนะครับผมแล้วก็ยาวลงมาถึงตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้นิ้วผมเนี่ยขยับแบบนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดขยับเนี่ยมันอาจจะทำให้เส้นประสาทที่ต่อเนี่ยมันอาจจะฉีกหรือว่าขาดอีกครั้งได้นั่นเองนะครับทีนี้นะผมมาถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้นะประมาณเนี้ยนี่คือรวมผ่าตัดตรวจโควิดค่ายาชารวมอะไรพวกนี้แล้วนะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่างกับเอกชนถึงสิบเท่านะผมแสนห้ากับหมื่นห้า นั่นแหละผมยอมจ่ายนะครับผม หมื่นห้าพัน ผมโอเคมากถ้าเกิดผมจะเย็บต่อกันให้มันจบนะครับผมให้มันแบบดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าการที่มันชาอยู่อย่างนั้นนะครับผมมันก็คงไม่ได้แบบรู้สึกดีต่อตัวเรานะมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆนะแต่เราจะสังเกตมันอยู่ตลอดนะว่ามันเนี่ยก็มันชาอยู่ผมอยากทำให้มันจบนะครับและดีที่สุดเพราะอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนที่ออกกำลังกายด้วยนะครับผมและก็การออกกำลังกายของผมก็ต้องใช้ มือเยอะด้วย คนอื่นอาจจะแบบทั้งมือปลายนิ้วอาจจะไม่ได้ใช้แต่การฝึกของผมเนี่ยผมฝึกพวก handstand เนี่ยปลายนิ้วมันมีผลนะครับผมในการปรับสมดุลของเราการฝึกระบบประสาทของเรา ซึ่งถ้าเกิดตรงนี้มันชาเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะมีผลในการฝึกของผมหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดทำให้มันดีที่สุดชาน้อยที่สุดหรือไม่ชาเลย ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวผมนะครับผมแล้วก็คุณหมอว่าเดี๋ยวใส่เฝือกนี้อยู่ที่ประมาณสักสิบสี่วันนะครับผมผมก็คงออกกำลังกายไม่ได้ไปอีกระยะหนึ่งนะครับผมจนกว่ามันจะหายเจ็บนั่นแหละถ้าหายเจ็บเนี่ยผมก็จะกลับมาออกกำลังกายแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเจ็บแผลอยู่นะแต่ก็โอเคนะครับผมทุกอย่างก็ผ่านไปแล้วนะเดี๋ยวไว้ผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าดีขึ้นหรือเปล่าอาการชาต่างๆเนี่ยมันลดลงไหมนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือยังบอกอะไรไม่ได้นะหมอเขาบอกว่าเมื่อเราต่อเส้นประสาทแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้สึกเหมือนมีอะไรเคลื่อนที่อยู่ในนิ้วอ่ะมันเหมือนกับคลื่นหรือว่ากระแสไฟฟ้านะครับผมวิ่งครับเพราะเส้นประสาทเนี่ยมันจะเหมือนกับกระแสไฟฟ้านะครับผมโอเคผมก็ตอนนี้ขอให้ทุกคนนะครับผมระวังตัวกันด้วยนะครับผมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับผมและสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครมีเงินหน่อยนะผมแนะนำให้ทำประกันเอาไว้นะประกันอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะผมเพื่อที่จะ cover ค่าใช้จ่ายของเรานะหลังจากนี้คือผมพูดเลยนะผมจะทำประกันอย่างแน่นอนนะครับผมจะรีบหาประกันมาทำให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ผมเนี่ยทำงานเป็นฟรีแลนซ์แบบนี้ไม่ได้มีประกันสังคมไม่ได้มีประกันบริษัทสิทธิ์บัตรทองก็อยู่จังหวัดอื่นก็ผมคิดว่าประกันน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้มือผมด้วยนะ